Warren Buffett บอกว่าจงอย่าทะเลาะกับตลาดหุ้น สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง podcast มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ทุกคนครับ Warren Buffett นะครับ ถ้าทุกคนอยู่ในสายการลงทุนหรือว่าสนใจในทางด้านการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะมากหรือน้อยครับ คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักชื่อของคนคนนี้เป็นอย่างดีนะครับ นักปราชญ์นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในสายพื้นฐาน แล้วก็เป็นนักลงทุนที่เรียกได้ว่ารวยที่สุดในโลกนะครับ เคยติดอันดับมาแล้วนะครับผม ซึ่งคำพูดนี้นะครับเป็นคำพูดของ Warren Buffett ที่ได้เคยอ้างอิงอีกทีหนึ่งนะครับจากอาจารย์ของเขานั่นก็คือเบนจามินเกรแฮมนั่นเองนะครับว่าอย่าทะเลาะกับตลาดหุ้นนะครับคำจากประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมจะมาขยายความให้ โดยข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมขออ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้ครับ The Intelligent Investor นะครับโดยเบนจามินเกรแฮมนั่นเองนะครับ โดยความสัมพันธ์เนี่ยนะครับเบนจามินเกรแฮมเนี่ยเป็นเหมือนกับอาจารย์ของบัฟเฟตต์ครับเป็นผู้สั่งสอนคล้ายๆกับครูทางด้านการลงทุนคนแรกของบัฟเฟตต์นะครับซึ่งได้ให้ concept ของเขาไว้เกี่ยวกับ Mister Market หรือว่ามิสเตอร์คุณตลาดนั่นเองนะครับโดยเขาเนี่ยโดยทางวอร์เรนเนี่ยก็เอาคำสอนนี้เนี่ยเอามาใช้เป็นการตั้งต้นการลงทุนตลอดช่วงชีวิตของเขานะครับถือเป็นช่วงแรกๆเลยนะครับที่ เขาได้ concept การลงทุนเนี่ยในสูตรนี้มาจากเบนจามินเกรแฮมนะครับซึ่งเบนจามินเกรแฮมเนี่ย ทางบัฟเฟตต์เนี่ยก็ได้อ้างอิงถึงคำสอนเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะครับใน Intelligent Investor นะครับผมโดยผมจะมาสรุปคร่าวๆนะครับว่า สภาพตลาดนะครับตลาดหุ้นเนี่ยให้เปรียบเป็นเหมือนคนคนหนึ่งครับซึ่งทางเบนจามินเกรแฮมเขาจะให้คำจำกัดความไว้ว่าคือ Mister Market หรือว่าคุณตลาดนั่นเองซึ่งอีตาคุณตลาดเนี่ยนะเขาจะมีอารมณ์ค่อนข้างผันผวนครับการทำธุรกิจหรือว่าการซื้อหุ้นเนี่ยให้คิดเหมือนนักทำธุรกิจครับก็คือคุณเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับคุณตลาดครับโดยบางวันเนี่ยคุณตลาดเนี่ยเขาก็หดหู่มากๆมองโลกในแง่ร้ายไปหมดตลาดหุ้นเนี่ยตกต่ำติดตัวแดงกันเป็นแถบๆเลยเขาเนี่ยก็จะเอาหุ้นในส่วนของเขาเนี่ยมาขายคุณในราคาที่ถูกๆครับเพราะว่าเขาคิดว่าต่อไปเนี่ยตลาดเนี่ยมันจะแย่และตลาดมันจะพังและถ้าถือต่อไปเนี่ยอาจจะขาดทุนหรือว่าอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ช่วยซื้อหุ้นฉันหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ย ก็จะถือเป็นช่วงที่ตลาดตกต่ำนักลงทุนพากันเทขายเกิดวิกฤตเกิดประเด็นอะไรบางอย่างที่กระทบกับตลาดทำให้ทุกๆคนใจเสียนะครับซึ่งก็เป็นแบบนี้ทุกตลาดเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตลาดอเมริกาตลาดจีนหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นไทยก็ตามนะครับนี่ก็คือช่วงที่แย่แต่ว่าบางวันเนี่ยกลับเป็นช่วงที่สดใสครับทุกๆคนเนี่ยมีมุมมองที่ดีอนาคตเนี่ยกำลังจะเติบโตไปไกลอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นทำให้นักลงทุนและคุณตลาดเนี่ยอารมณ์เริงร่าดีใจมากๆนะครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยติดตัวเขียวครับขึ้นสูงไปมากๆเลยทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปมากๆดังนั้นนะครับคุณตลาดเนี่ยเขาจะตั้งราคาหุ้นของเขาครับไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อหุ้นในช่วงนั้นเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายแพงหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้ตลาดดีอนาคตเนี่ยกำลังจะขึ้นดีมากๆเลยถ้าจะเป็นหุ้นส่วนเพิ่มขึ้นในเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องจ่ายราคาพรีเมียมหรือว่าจ่ายราคาเพิ่มหน่อยซึ่งนายตลาดหรือว่า Mister Market เนี่ยก็จะ มีอารมณ์เนี่ยผันผวนไปไปมาๆแบบนี้นะครับในแต่ละช่วงแต่ละช่วง ซึ่งทางโฮเวิร์ดมาร์กเนี่ยหรือว่านักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์เนี่ยที่มีชื่อเสียงก็ให้บอกว่ามันคล้ายๆกับทางวัฏจักรครับ มีช่วงดีก็ต้องมีช่วงแย่สลับกันไปแล้วก็ผันผวนตามจิตวิทยาของนักลงทุนนะครับ ซึ่งผมจะให้จำกัดความคร่าวๆนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยคือคนเป็นไบโพล่าครับ อันเนี้ยน่าจะเข้าใจแบบง่ายๆเลยครับ คือช่วงดีเนี่ยมันก็จะดีดีแบบดีเกินจริงครับ ดีเกินมูลค่าพื้นฐาน ดีเกินความน่าจะเป็นครับ ส่วนช่วงแย่ๆเนี่ยก็โคตรแย่ครับ แย่ไปหมดทุกอย่างดูกำลังจะล่มสลายครับ เรานะครับในฐานะนักลงทุนนะครับ Warren Buffett Warren Buffett เบนจามินแกรแฮมเนี่ยก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าให้คุณเนี่ยในฐานะที่คุณเป็นนักลงทุนเนี่ยคุณจะต้องฉวยโอกาสในช่วงตลาดแย่ครับ คือคุณเนี่ยไม่ควรจะซื้อหุ้นในช่วงที่ตลาดดีทุกๆคนกำลังมองโลกในแง่ดีครับ เพราะว่าคุณจะซื้อแพงราคาตอนนั้นน่ะมันจะแพงกว่าพื้นฐาน เพราะว่าทุกๆคนเขาก็อยากได้ไงเขาก็เก็งราคา ราคามันก็สูงเกินความน่าจะเป็นครับ ซึ่งถ้าตามวัฏจักรเนี่ยอะไรที่มันดีเกินจริงเนี่ยต่อมาเนี่ยมันก็จะถูกปรับให้มาอยู่ในราคาพื้นฐานจนกระทั่งราคาเนี่ยอาจจะต่ำกว่ามูลค่าเดิม ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องซื้อครับ ไม่ใช่ช่วงที่ทุกคนมองโลกในแง่ดีแต่คือช่วงที่ทุกคนเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายครับ คือจุดที่คุณเนี่ยควรจะซื้อเพราะว่าราคาตรงนั้นเนี่ยมันถูกกว่าพื้นฐานครับ คือเหมือนกับเป็นช่วงเซลล์ครับ เป็นช่วง hard sell ยิ่ง hard sell มากเท่าไหร่เนี่ยคุณยิ่งได้เปรียบเท่านั้นครับ เพราะว่าราคาทุนของคุณเนี่ยจะยิ่งถูกทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้กำไรมากขึ้นในเมื่อคุณมีทุนที่ถูกมากขึ้น โอกาสที่คุณจะขาดทุนเนี่ยในช่วงเวลาต่อๆไปก็น่าจะน้อยลงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับในช่วงโควิดเนี่ยหุ้นเนี่ยถูกเทกระจาดขายกันไปหมดเลยครับ นักลงทุนที่ดีหรือว่านักลงทุนที่อยู่ใน concept ของ Warren Buffett Warren Buffett หรือว่านักลงทุนพื้นฐานที่ดีเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เหมาะที่จะซื้อหุ้นมากที่สุดนะครับผม ซึ่งหลายๆคนนักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าควรจะซื้อหุ้นในช่วงเวลานั้น แต่ในณขณะที่เกิดช่วงโควิดนะครับ คือข่าวเนี่ยจะละเลงครับแย่ไปหมดครับ ทั้งข่าวแบบตลาดหุ้นตกต่ำประเทศไทยเราเนี่ยก็โดน circuit breaker ใช่ไหมครับช่วงนั้นเนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยพากันตกใจเทขายครับ หุ้นหลายๆตัวเนี่ยมีมูลค่าต่ำกว่าพื้นฐานมากๆครับ ถ้าเกิดใครซื้อหุ้นในช่วงนั้นครับเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้กำไรครับ แต่ว่าในช่วงเวลาถัดจากนั้นน่ะประมาณปี สองหนึ่งสองสองเนี่ยปรากฏว่าหุ้นไทยเนี่ยเด้งขึ้นสูงๆมากเลยครับ มันคล้ายๆกับว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีข่าวบอกมาว่าอเมริกาเนี่ยทำมาตรการ คิว อี ครับคืออัดฉีดเงินเข้าไปในตลาดหุ้นทำให้เหมือนเขาพิมพ์เงินเข้าไปในตลาดหุ้นครับเพื่ออุ้มธุรกิจไว้ไม่ให้เจ๊งนะครับจากการขาดสภาพคล่องแบบเนี้ยทำให้ตลาดตลาดหุ้นเนี่ยหุ้นเด้งกันมาเป็นแถบครับภายในชั่วข้ามคืนชั่วเวลาไม่กี่เดือนน่ะปรากฏว่านักลงทุนเนี่ยกลับมองโลกในแง่ดีครับทำให้หุ้นเนี่ยผันผวนขึ้นสูงมากๆเลยนะครับซึ่งหุ้นไทยเนี่ยก็เอาอานิสงส์เนี่ยไปกับเขาด้วยนะครับผมทำให้ราคาเนี่ยขึ้นสูงมากผมว่าเกือบๆจะไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกือบจะไปถึงราคาเดิมช่วงก่อนโควิดเลยนะครับทำให้หลายๆคนช่วงนั้นนะกลับกลายเป็นมองโลกในแง่ดีครับแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนรู้ก็คือพื้นฐานของประเทศไทยณตอนนั้นนะครับเศรษฐกิจเราเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นครับไม่ได้ดีไปตามแบบพื้นฐานที่มันควรจะเป็นครับทำให้ราคาตอนนั้นเนี่ยเกินไปจากพื้นฐานมากครับทำให้สุดท้ายเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยก็ได้ทำการทำโทษนักลงทุนที่มองในช่วงเวลานั้นครับก็ลดลงมาจนกระทั่งเกือบเกือบจะเข้าสู่ช่วงโควิดครับลงมาถึงช่วงพัน เกือบเกือบจะพันสองเลยนะครับตอนนั้นนะดัชนีตลาดหุ้นทำให้หลายๆคนที่ซื้อหุ้นในช่วงนั้นนะไปถึงช่วง พันเจ็ดร้อย รอบที่สองนะก็ติดดอยกันไปตามๆกันนะครับผมอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างที่เราเห็นได้ในตลาดหุ้นไทยครับว่าวัฏจักรตรงนี้มันมีจริงๆครับความเห็นของคนเนี่ยมันส่งผลกับตลาดหุ้นจริงๆครับในเราในฐานะนักลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะทางปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ต้องมองตรงนี้ให้ดีครับว่า Mister Market หรือว่าคุณตลาดหรือว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยมีมุมมองเป็นยังไงถ้าเปรียบเทียบกับปัจจัยพื้นฐานใน scope ที่เรารู้เนี่ยมันแพงกว่าหรือว่าถูกกว่ายังไงนะครับผมนี่ก็เป็น concept คร่าวๆนะครับในทางด้านของ Mister Market นะครับบัฟเฟตต์นี้ทำเอา concept นี้นะครับไปลงทุนยังไงบ้างนะครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยขึ้นสูงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่า all time high นะครับทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ดัชนี NASDAQ นะครับสิ่งที่ Warren Buffett ทำนะครับปรากฏว่าในช่วงนี้เนี่ยปรากฏว่า Warren Buffett เนี่ยขายหุ้นออกมาเยอะมากครับแล้วก็ถือเงินสดมากเลยนะครับผมทั้งหุ้น Apple นะครับที่ Warren Buffett เนี่ยถือมาโดยตลอดครับเป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตของเขาเลยนะครับก็ได้ทำการขายออกนะครับแล้วก็หุ้นอีกหลายๆตัวเนี่ย Warren Buffett เนี่ยก็ได้ทำการขายออกมานะครับซึ่งเก็บเงินสดเอาไว้เนี่ยสูงมากเลยในช่วงนี้ครับก็แสดงว่า บัฟเฟตต์เนี่ยอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างนะครับที่ อาจจะทำให้มูลค่าที่เขามองเห็นเนี่ยอาจจะแพงเกินกว่าเขาเป็นจริงก็ได้ก็ถึงทำการตัดสินใจ action แบบนี้นะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำนะครับในช่วงก่อนหน้านะครับหลังจากที่บัฟเฟตต์เนี่ยกลับมาที่โอมาฮาบ้านเกิดของตัวเองครับเขาก็ได้ทำการจัดตั้งนะครับคล้ายๆกับกองทุนของเขาเองครับคล้ายๆกับเป็น Buffett Partnership ชื่อน่าจะประมาณนี้นะครับโดยเขาเนี่ยทำการรวบรวมเงินจากคนรู้จักนะครับมาเป็นกองทุนของเขาแล้วก็ทำการลงทุนเองซึ่ง Warren Buffett เนี่ยก็ได้ทำการลงทุนเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับจนกระทั่งถึงช่วงหนึ่งครับเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นสูงมากแล้วครับจน Warren Buffett คิดว่าอาจจะสูงเกินมูลค่าจริงแล้วก็เกินท่าเกินท่าถนัดของเขาที่จะทำการลงทุนต่อบัฟเฟตต์เนี่ยได้ทำการปิดครับปิดกองทุนส่วนบุคคลตรงนั้นแล้วก็คืนกำไรทั้งหมดให้กับผู้ถือหุ้นครับและเชื่อไหมครับว่าในช่วงต่อมาเนี่ยปรากฏว่าตลาดเนี่ยลดร่วงลงจริงๆด้วยครับจากช่วงที่สูงขึ้นมากๆในช่วงนั้นนะครับก็เป็น action เดิมที่เขาได้เคยทำมาแล้วนะครับในอดีตนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ Mister Market นะครับจากเบนจามินเกรแฮมแล้วก็ทำการกล่าวถึงซ้ำอีกทีของ Warren Buffett นะครับแล้วก็ทำการมาประยุกต์คร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องราวของหุ้นไทยนะครับผมกับ Case Study แบบนี้นะครับผมถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยกับ concept นี้ยังไงหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมสามารถเปิดรับได้ทุกๆความเห็นเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะอัลกอริทึมใหม่จะได้คลิปดีแบบนี้กับผู้สนใจต่อไปนะครับผมและพบกันใหม่กับรายการมีเป็นล้านเลยเหรอพี่ podcast ได้ใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ